เปิดตัวแล้ว OnePlus 12 อัปเกรดจัดเต็มใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 3 ให้จอสว่างสุด 4,500 nits พร้อมกล้อง Periscope 3 เท่า มีชาร์จไว 100 วัตต์ ล่าสุดทาง OnePlus ก็ได้เปิดตัว OnePlus 12 อย่างเป็นทางการแล้วที่ประเทศจีนครับ ที่มาพร้อมกับสเปคอัปเกรดทุกจุดที่ทั้งหน้าจอ ชิปเซต กล้องและแบตเตอรี่กับระบบชาร์จเร็ว เรียกว่ายกเครื่องกันใหม่ และแบตเตอรี่กับระบบชาร์จ และแบตเตอรี่กับระบบชาร์จ เรียกได้ว่ายกเครื่องใหม่หมด โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED โค้งขนาด 6 มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED โค้งขนาด 6.82 นิ้ว K+ ความสว่างสูงสุด 4,500 nits มีค่า refresh rate 1-120 Hz เป็นแบบ LTPO 3.0 ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Gen 3 ที่ผลิตบนกระบวนการระดับ 4 นาโนเมตร ให้แรมมาแบบ LPDDR5X มีให้เลือก 12 กิก 16 กิก และ 24 กิก ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 4.0 มีให้เลือก 256 กิก 512 กิก และ 1 เทราไบต์ บนระบบบริการ Android 14 ครอบทับด้วย ColorOS 14 ให้กล้องหลัง 3 ตัวที่พัฒนาร่วมกับ Hasselblad มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ LYT 808 ขนาด1ส่วน 1.4 นิ้ว รูรับแสง f 1.6 พร้อมระบบกันสั่นแบบ OIS กล้อง Ultra Wide ความละเอียด 48 ล้าน กล้อง Ultra Wide ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 และกล้อง Periscope 3 เท่า ความละเอียด 64 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 กันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน IP65 ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,400 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 100 วัตต์ SuperVOOC 50 รองรับชาร์จไว 100 วัตต์ SuperVOOC และรองรับชาร์จไร้สาย 50 วัตต์ด้วยครับ สมาร์ทโฟน OnePlus 12 มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม 12 กิก รอม 256 กิก มีราคาอยู่ที่ 4,299 หยวน หรือประมาณ 21,200 บาท รุ่นแรม 16 กิก รอม 512 กิก มีราคาอยู่ที่ 4,799 หยวน หรือประมาณ 23,900 บาท รุ่นแรม 16 กิก รอม 1 เทราไบต์ มีราคาอยู่ที่ 5,299 หยวน หรือประมาณ 26,400 บาท และรุ่นแรม 24 กิก รอม 1 เทราไบต์ มีราคาอยู่ที่ 5,799 หยวน หรือประมาณ 28,800 บาท โดย OnePlus 12 จะเริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการที่ประเทศจีนวันที่ 11 ธันวาคมนี้ครับ